เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ประสิทธิภาพการทำงานของเจ้า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ปืนแก๊สจีนเนี่ยเป็นยังไง ตัวนี้ก็คือเป็นตัวอัปเกรดนะครับผมเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม็กเนี่ยมันจะเป็นแบบแม็ก stand นะครับผมก็คือเป็นรูปทรงแบบทันสมัยอ่าไม่ใช่รูปทรงแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับผมเป็นแบบแม็กสังกะสีที่ที่เรารู้กันก็คือขึ้นลำหนึ่งครั้งก็คือการดึงดึงโบะไปแบบนี้ครับผมโอเค ต้องมาดูนะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูพันท้ายปรับได้นะครับผมนี่ ก็ปรับให้ปรับให้มันอยู่ในระดับนี้นะครับผม ข้อข้อแขนเรา ผมทดสอบให้เพื่อนๆรับชมนะโหมด semi โอ้โห แรง recoil ของปืนครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองแบบโหมด full auto ให้เพื่อนๆดูนะครับผมประสิทธิภาพของมันนะ อือหือนี่ครับเพื่อนๆลูกหมดโบค้างนะครับผม นี่นะแล้วเราก็ปลดโบตรงนี้นะครับผมดูนะผมปลดโบนะ นี่ครับผม เนี่ยความสนุกของปืนแก๊สนะครับผมอ่าขึ้นลำปุ๊บเห็นไหมลูกหมดโบค้างนะครับลองยิงให้ดูซิเป็นไง อันนี้คือโหมด auto เดี๋ยวผมขอ semi เพื่อนๆดูนะกดตัวปลดโบค้างไว้เราจะสามารถลั่นได้นะ นี่เห็นปะเห็นปะดูแรง recoil ผมไม่ได้เก่งนะ นี่ครับผมแรงถีบของปืนนะ แล้วผมลองรัวดู น่าโอเคแก๊สหมดนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองให้ดูแม็กต่อไปครับ นี่ครับเพื่อนๆจะเห็นถึงความไม่เสถียรของปืนแก๊สนะครับผม ก็ถามว่าเล่นสนุกไหม เฮ้ยมันเล่นสนุกครับเพื่อนๆ feel แบบปืนจริงเลยนะครับผมยิงแบบโหโบ๊ะค้างแรง recoil มันๆนะครับผมยิงเป้ายิงกระป๋องดมแก๊สให้ชื่นใจนะครับผม
Till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only A path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
เพื่อนๆอยู่กับช่อง HUDCHEW Airsoft กันนะครับ วันนี้ พามาดูสินค้าอีกหนึ่งตัวครับ M สี่ เอ หนึ่ง นะครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ แต่เป็นแก๊สนะครับเพื่อนๆนะ ก็ปืนแก๊สเนี่ยระบบมันจะ feel ปืนจริงเลยนะครับผมก็คืออ่าลูกหมด โบค้างนะครับ แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้ใส่แม็กโบมันเลยไม่ค้างนะครับผมแล้วก็มีกระดูกหมานะครับผมตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนมันไม่เหมือนไฟฟ้าก็คือตรงที่มันจะเข้า safe ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเราไม่อ่าเราไม่ดึงโบนะครับ เห็นไหมว่าผมปรับปรับขึ้น safe ไม่ได้เห็นปะคือเราต้องดึงโบก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพอผมดึงโบเนี่ยคือการขึ้นลำนะครับอ่าดึงโบเนี่ยเพื่อให้ลูกกระสุนเข้ารังเพลิง เราก็จะสามารถเข้า safe ได้ เห็นไหมว่าสามารถเข้า safe ได้นะครับ แต่ถ้าเราลั่นไกหนึ่งครั้ง ปั้งนะครับ เราก็จะไม่สามารถเข้า safe ได้ เพราะว่าปืนเราไม่ได้ขึ้นลำโอเค ตัวนี้เนี่ยเพื่อน M สี่ เอ หนึ่ง นะครับผม body เนี่ยลายม้านะครับผมลายโค้นั่นเองนะครับผมก็คือปืน M สี่ เอ หนึ่ง เนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผมตั้งแต่เด็กๆแล้วใครชอบใช้โจรหรือว่าพระเอก ให้ตอบอ่ะคงไม่ต้องตอบก็รู้อยู่กันอยู่นะครับว่าฝั่งพระเอกเนี่ยจะใช้กันนะครับผมแล้วก็ก็คือฝั่งโจรเนี่ยจะใช้อ่าปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ฝั่งพระเอกก็คือ M สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมปืนตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆค่ายงาน Golden Eagle นะครับผมเป็นตัวอัปเกรดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือโบส้มเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม โบลูกสูบเนี่ยมันจะเป็นสีส้มแล้วนะครับผมก็คือเป็นตัวอัปเกรดทนทานนะครับผมแล้วพูดกันแบบว่าตรงไปตรงมาแบบไม่ต้องขายของนะครับว่า ปืนแก๊สจีนนะครับผมกับปืนไฟฟ้าจีน ส่วนใหญ่คนไทยนิยมเล่นอะไรในสนามก็ต้องตอบแบบตรงไปตรงมานะครับว่าคนไทยนิยมเล่น ปืนไฟฟ้ามากกว่าปืนแก๊สนะครับผมเพราะว่า หนึ่งเลยนะครับผมไฟฟ้ามันมีของแต่งเยอะนะครับมีของแต่งทุกส่วนแล้วมันสามารถที่จะ ทำได้ทั้ง speed แรงนะครับผมหรือว่าจะทำแม่นยำก็ทำได้เช่นกันนะครับผมและของแต่งมันก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้การติดบอร์ดใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมนะครับผมการทำงานของระบบไฟฟ้าเนี่ย มันก็ทำได้แต่ปืนแก๊สเนี่ยมันไม่สมดุลมันไม่เสถียรถึงมันจะเล่นสนุกก็จริงนะครับผมมีแรง recoil นะครับผมลูกหมดโบ๊ะค้าง เล่นมันนะครับผมเอ่อ feel แบบคล้ายๆปืนจริงแต่มันก็ถ้าทำแบบดันสุดๆอ่ะปืนแก๊สก็ยังไม่สามารถสู้ไฟฟ้าได้อันนี้คือผมตอบแบบตรงไปตรงมาไม่ได้มาหวังขายของนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเอาไปประกอบการตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่นปืนแก๊สในสนามเนี่ย ก็จะเป็นคนที่เอ่อมีเงินนะครับผมก็คือเป็นตัวงานโตเกียวมารุอิงาน วี เอฟ ซี งาน จี เอช เค นะครับที่เขาเล่นกันในสนามมันก็จะมีราคาแพงนะครับผมแต่ถ้าเป็นปืนจีนเนี่ยราคามือหนึ่งเนี่ยห้าหกพันแบบเนี้ยนะครับผมหมายถึงมือหนึ่งนะไม่ใช่กระบอกนี้มือหนึ่งก็ห้าหกพัน อ่าหนึ่งเลยมันไม่เสถียรปืนมันไม่แม่นยำนะครับผมถึงมาเล่นสนุกก็จริงแต่มาลงสนามแล้วมันสู้ใครไม่ได้จริงผมพูดก็คือพูดกันอย่างไปอ่าตรงไปตรงมาแต่ถามว่าเล่นยิงกระป๋องยิงอะไรอยู่บ้านเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพื่อนๆสำหรับตัว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะอันนี้คือปืนจีน เอาเพื่อนๆ บอกแบบนี้นะครับผม วิธีการดูแลปืนแก๊สเนี่ย ระบบกลไกของมันภายในนะเพื่อนๆมันทำงานไปพร้อมๆกันก็คือเหมือนเครื่องเครื่องยนต์รถนะครับผมที่มันจะต้องมีน้ำมันเครื่องเพื่อหล่อลื่นกันอุปกรณ์ภายในเนี่ยมันสึกหรอนะครับผม และปืนแก๊สเนี่ยมันไม่มีคราบเขม่าเพื่อนๆผมขอร้องผมพูดพูดคำนี้เลยนะ ขอร้องเถอะครับ ต้องใช้คำนี้เพราะว่าหลายคนนะครับผมที่สั่งปืนแก๊สจากร้านเราไปไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะปืนสั้นแก๊สเพื่อนๆเอา เอาน้ำยาล้างปืนจริง ล้างปืนแก๊สเพื่อนๆแล้วเกิดอะไรขึ้น ปืนพังดีครับ เพื่อนๆอย่าหาทำแบบนั้นนะครับผมเพราะว่า มันเป็นปืนปืนบีบีกันมันเป็นของเล่นเพื่อนๆมันไม่มีคราบเขม่าอย่าเอาน้ำอ่าอย่าเอาน้ำมันปืนจริงล้างปืนปืนบีบีกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันมีปัญหานะครับผมก็เหมือนตัวนี้นะครับผมอ่าเข้ามาดูข้างในนะครับผมว่าระบบภายในมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่ครับผม ชุดโบลต์นะครับผมลูกสูบส้มนี่นะครับผมก็ มันจะมันอ่าระบบภายในมันจะไม่ได้ยุ่งยากเหมือนปืนไฟฟ้านะครับผมก็คือเราแค่ใช้สเปรย์ซิลิโคนนะครับเพื่อนนะนี่เพื่อนฉีดแบบนี้เลยนะครับผมฉีดได้ทุกส่วนนะครับผมภายในมันเนี่ย นะครับผมนี่ขออย่างเดียวอย่าฉีดใส่ท่อรีดเพราะเดี๋ยวลูกมันลื่นนะครับผม เราก็ฉีดนะครับผมล้างทำความสะอาดนี่แบบนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไปแบบนี้ครับผมปุ๊บจากนั้นก็ดันหมุดกลับเข้าไปครับผมเนี่ยหมุดมันอาจจะต้องตอกนะครับผมแต่ถ้าใครแบบว่าอ่าแข็งแรงก็ใช้ได้ครับผมแล้วก็ลองดึงดึงโบดูซิลูกหมดโบค้างไหมอ่าลูกหมดโบค้างนะครับผมเพื่อนๆนี่เห็นป่ะ นี่ครับผมแก๊สจะหมดแล้วนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมปืนแก๊สแบบนี้นะเพื่อนเพื่อนๆก็อย่าลืม add line ไปที่ แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย หรือโทรมาสอบถามสินค้าที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ ครับเพื่อนๆนี่วันนี้ผมและตัว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ก็ต้องขอละตัวร้านเพื่อนไปก่อนนะครับผมถ้าชอบถูกใจทักมาเลยนะเพื่อนนะนี่เลยครับ